สวัสดีครับ ดังคำโบราณว่าไว้นะครับว่า ฟ้าหลังฝน ย่อมสวยงามและก็แจ่มใสครับ นี่ก็คือเป็นคำโบราณโบราณที่เป็นความจริง ที่เราไม่สามารถจะปฏิเสธได้เลย หลังจากอึมครึมมาประมาณสักสามอาทิตย์นะครับ คือเรามองแทบจะไม่เห็นท้องฟ้าเลย วันนี้นี่ฮะท้องฟ้าแจ่มใสแดด ก็ถือว่าไม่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 กล้านะครับ แดด แดดก็อยู่ช่วงกลางๆ ดูบนท้องฟ้านะครับ ก็เราแทบจะเห็นเมฆฝนนี้ลอยเป็นหย่อมหย่อมกระจายไปทั่ว ท้องฟ้าเปิดมองเห็นได้ชัดเจนเลยครับผม นี่ฮะท่านดูปลายข้าวนะฮะจะมีลมพัดเอ่อก็ถือว่าลมพัดต่ำนะฮะลมพัดไม่สูงเนี่ยท่านดูเนี่ยจะเป็นคลื่นเลยนะครับผมส่วนด้านบนก็ถือว่าลมแรงนะครับนี้ก็จะเข้าเที่ยงวันนะครับผมนะฮะท่านดูเป็นบรรยากาศที่สดใสแล้วก็ทำให้สรรพสัตว์นะครับ จะเป็นนกเป็นสัตว์อะไรที่อาศัยอยู่บนพื้นนี้ ได้ยินส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวทีเดียวครับ ก็ขอเก็บภาพนี้ไว้เป็นของขวัญของฝากให้ เอฟ ซี ผมนะครับครับผมก็ผมจะซูมภาพเข้ามาใกล้ๆนะให้ท่านได้เห็นบรรยากาศ เป็นภาพที่สวยครับ สวยงามทีเดียว เอ่อผมไม่ได้ส่องไปตรงพื้นแปลงนาว่ามีน้ำขังไหม แต่ท่านดูลมนะฮะ ลมพัดทำให้ยอดข้าวเป็นคลื่นนะครับ ก็ไม่ได้ต่างจากคลื่น คลื่นทะเลนะฮะ เวลาทะเล เวลาลมมาคลื่นก็เป็นคล้ายๆกันเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นแปลงนานะฮะ เป็นแปลงข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปีครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม